สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ picsart นะครับ แอปแต่งรูปยอดนิยมในใจผมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาดูซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็เล่นกันยังไงบ้างนะครับ แบบพื้นฐานนะ เอ่อ เราไป สอง อี พี แล้วครับ อี พี ศูนย์ กับ อี พี หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับ เป็นโหมดสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดมาเนี่ย ตอนแรกเราจะอยู่หน้าโฮมแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มทำงานหรือว่าเปิดรูปนะครับ เอาเอกสารของเราเนี่ยมาเริ่มทำนะครับ เราต้องไปที่โหมดตรงกลางนะครับ เขาเรียกว่าโหมดสร้างนะครับ หรือว่าตัวบวกตรงนี้นะครับ ไปเลยนะ กดเลยครับ นี่มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจาะจงนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันจริงๆจังๆนะครับ ก็คือถ้าอ่ะเดี๋ยวเรียงจากด้านบนนะครับ ดูจากด้านบนก็ได้ อันนี้เขาเขียนว่าภาพถ่ายที่ฉันอัปโหลดนะครับ มันก็จะมีก้อนนี้นะ ทั้งก้อนนะครับ นี่มีอะไรบ้างอ่ะ มีตรงนี้ครับ เป็น อ่า แนะนำนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดดูก็ได้นะครับ อันไหนที่ อ่า มันกดแล้วมันสามารถสร้างแล้วมันก็สามารถเซฟนะ อันนั้นคือของฟรีนะครับ แต่ว่าอันไหนที่พอสร้างปุ๊บ จะกดเซฟ เซฟไม่ได้ อันนั้นคือของเสียตังค์นะครับ เหมือนล็อกไว้ให้คนจ่ายตังค์ใช้เท่านั้นเองนะครับ อ่า ถ้าไอ้โหมดเนี่ย อวตารเซลฟี่เนี่ย มัน มันเสียตังค์ครับ ผมผ่านเลยนะ อันนี้เสียตังค์ชัวร์ๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมขอลองไอ้ตัวแพนด้านี่ก่อนนะ เขาบอกลองเลยนะครับ ลองดูซิ สำรวจรูปสร้างที่สร้างโดย เอ ไอ อ่ะ ผมลองกดสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ ลองดูซิว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาให้เราเล่นบ้างนะครับ อันนี้ อ๋อ เป็นผลลัพธ์ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเข้าไปสักรูปหนึ่งก่อนนะ อ๋อ มันเหมือนเอารูปมาแก้ไขต่อนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เหมือนต้อง เอารูปมาแก้ไขต่อ แค่นั้นเองนะครับ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โอเค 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 เป็นรูปเอามาแก้ไขต่อนะครับ อ่ะ ช่างมันเลย อันนี้ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ก็จะมีนี่นะ มันไล่ตามนี้นะ ไล่ตั้งแต่หมวดใหญ่แล้วก็ไล่ลงมาตามนี้นะ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกนะครับ จากอัลบั้ม เพื่อนๆก็สามารถเลือกรูปเลือก เอ่อ พวกวิดีโอเนี่ยมาใช้ได้ เอามาแต่งต่อได้นะครับ อ่า โอเคเนาะ ผมขอปิดก่อน ต่อไปครับ มันก็จะมีเนี่ยรูปภาพนะครับ รูปภาพล่าสุด อันนี้คือโหมดล่าสุดอยู่นะครับเนี่ย ล่าสุดที่ผมเปิดไว้ในเครื่องนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ แยกประเภท ก็คือไอ้ที่มันอยู่ในเครื่องเรานั่นแหละครับ เขาจะแยกหมวดหมู่ไว้ให้ แล้วก็อันนี้เป็น picsart picsart ไม่มีครับ ไม่มีโปรเจกต์ที่เราทำไว้นะครับ โอเค อ่ะผ่านไปนะครับ ก้อนนี้ต่อไปก้อนลงมานะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะอีกทีนะอันบนก็คือเลือกรูปเลือกวิดีโอจากในเครื่องมาทำใช่ไหมครับ อันที่สองก็คือการเอากระดาษ กระดาษเปล่าๆมาทำเหมือนนิวกระดาษมาใหม่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอันแรกก็คือว่างอ่ะผมลองกดให้ดูเลย ก็เป็นกระดาษเปล่าๆแบบโปร่งโปร่งเลยครับโปร่งใสเลยครับ เพื่อนก็สามารถเอารูปเอาอะไรมาแต่งต่อได้เลยนะครับเนี่ยถ้าจะเอารูปมาก็สามารถเพิ่มภาพถ่ายนะครับ หรือว่าจะเอาสติกเกอร์มาตัดแต่งมาต่อตัดต่อนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับผมยังไม่เจาะตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ภาพ เอ ไอ อ่ะลองกดดูนะครับอ่ะอย่างที่ทำเมื่อกี้ก็คือเอาภาพนั่นแหละเหมือนหาภาพมาเล่นน่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเลือกสักอันอีกให้ดูแล้วกันนะครับเอา V V Lay V Lay มันก็จะมีภาพเป็นไอเดียเพิ่มเติมนั่นแหละครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นภาพที่เราเอามาใช้ต่อโอเคไม่มีอะไรครับ ต่อไปเป็นภาพประติดนะครับ ก็คือเอารูปมาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะครับ สมมติเอามาสักสี่รูปอ่าแล้วก็นี่ครับก็จะมีตารางขึ้นมานะครับ มีรูปซ้อนกันให้ดูว่าอ่ามันจะเรียงได้แบบไหนบ้างนะครับเนี่ยเป็น preview นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดู preview ได้ เพราะว่าสี่รูปมันจะเรียงได้แบบไหนบ้างนะครับ แต่ถ้ามีมงกุฎก็คือเสียตังค์นะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอาง่ายๆสักอันหนึ่งอันนี้กดเข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะมี ad มาให้ดูก็ดูเหอะครับ ไม่มีอะไรหรอกของฟรีก็ดูไปนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้อีกเพิ่มเติมนะครับว่าจะเอา template แบบไหนนะครับ แล้วเราก็สามารถแตะเข้าไปที่รูปนะครับ ขยายหรือว่าลดได้ ถ้ามันยังสามารถซูมได้ ซูมเข้าซูมออกได้ มันก็จะสามารถซูมได้แบบนี้นะครับ ถ้าบางอันรูปมันติดแล้วอ่ะ มันก็จะซูมเข้าซูมออกได้ไม่เยอะนะครับ แล้วแต่รูป ส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถขยับได้ ถ้าแตะแล้วมันเป็นสีเขียวๆเนี่ย ขยับขอบได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเออถ้าอยากจะสลับรูปก็แตะ แตะรูปแล้วก็ดึงนะครับ ดึง ดึงมาเลย เห็นไหมครับ มันก็จะสลับสับเปลี่ยนนะครับ มันดีตรงนี้นะครับ สามารถแตะแล้วก็เปลี่ยนรูปได้ เห็นไหม แตะแล้วก็แถบด้านล่างเปลี่ยนรูปได้นะครับ อันบนก็ลบนะครับ เนี่ย สะดวกมากนะ PicsArt เนี่ย ผมว่าดีสุดแล้ว ดีสุดแล้ว คุณพระคุณเจ้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็โหมดตรงนี้เห็นไหม นี่นี่นี่ อันนี้คือโหมดแทนที่ก็คือเปลี่ยนรูปเมื่อกี้ อันนี้โหมดความทึบ เราก็สามารถลดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ นะ เลือกรูปก่อนนะครับ แล้วก็พลิกหมุน พลิกหมุนก็เนี่ยได้ไหม โอเค แล้วก็นี่ครับ แคป เอ่อ crop นะครับ สามารถ crop รูปได้นะครับ crop สัดส่วนได้ตรงนี้หมุนได้มุมมองได้นะ ลองได้ดูนะครับ ต่อไป ตัดออก อ่ะ เราก็สามารถ retouch ในนี้ได้เลยด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทำให้ดู ตัด เห็นไหม ดูดิยังไงเนี่ย โอ้โห เห็นไหม ตัดขอบให้ด้วยนะครับ อ่า โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ย เพื่อนๆลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ลองเล่นดูเนี่ย เห็นไหม มีตัดออกแล้วมีอะไรอีกอะ มีสี มีเอฟเฟกต์ มีการซ้อนนะครับ อ่า รูปร่าง crop ตัดรูปนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ลองกด ลองจับ ลองอะไรดูนะครับ อันนี้เป็นการ crop แบบสัดส่วนนะครับ อ่า โอเค ผมผ่านนะ เดี๋ยวมันจะยาวครับ แล้วก็ปิดไปก่อน อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ก็สามารถลองเล่นดูนะเพื่อนๆ อ่ะ กลับมาที่สัดส่วน อ่า โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าแตะด้านนอกแล้วก็สามารถเลือกไปที่ layout ใหม่ เห็นไหม กลับมาที่หน้า layout นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัดส่วนนะครับ อ่า เราทำใน เราจะเอารูปไปอัพที่ไหนก็เลือกสัดส่วนให้ถูกต้องนะครับ เห็นไหม เอาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมก่อนนะ แล้วก็ขอบนะครับ สามารถเพิ่มขอบได้นะครับ สามารถที่จะ อ่า เพิ่มรัศมี นี่โค้งนะครับ แล้วก็ขอบปึ๊บ ได้หมดนะฮะ ลองเล่นดูนะครับ พื้นหลัง เปลี่ยนสีได้เห็นไหม น่ารักจุงเบย คิดถึงจุงบุงอ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีอะไร อ่ะ มีพื้นผิวด้วยนะ พื้นผิว พื้นผิว ใช้ background ของเขานะครับ อ่า เนี่ยเป็นสีรูปภาพแล้วก็พื้นผิวนะครับ รูปภาพก็เอาเนี่ยรูปภาพ อ่า นี่เป็นสีปกตินะครับ จับสีให้มันสวยๆก็พอนะครับ โอเค โอเคนะครับ หมดแล้ว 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 ถ้าจะเซฟก็ถัดไปแล้วก็บันทึกนะครับ ผมขอออกหน้านี้ก่อนนะครับ อธิบายซะยาวเลยตรงนี้นะครับ อ่า มันคือโหมด เมื่อกี้มันคือภาพปะติดนะ ต่อไป อ่า กล้องนะครับ มันก็เปิดกล้องมาเลยครับ เนี่ยครับ ก็เปิดกล้องนะครับ ไม่มีอะไร ปิดนะ ก็ถ่ายรูปนั่นแหละครับ อันนี้ก็ถ่ายรูปธรรมดานะครับ แล้วก็เอารูปมาแต่งนะครับ ต่อไปสไลด์โชว์นะครับ ลองกดเลย ผมเลือกมาสักสี่รูป ปึ๊บ เพิ่มสี่รูปนะครับ อ๋อ สไลด์โชว์ครับ สไลด์โชว์ เออ ดีว่ะ ดีครับ ดีดี อ๋อ แต่ว่าเป็นโกครับ อด อด ทุกคน อด โกตัวเบลเลอร์เลย อดครับ เสียตังค์นะครับ ผ่านไปเลย ไม่ยุ่ง ต่อไป ฟรีสไตล์นะครับ ฟรีสไตล์ก็คือเราสามารถขยับรูปได้ นี่ครับ มันก็จะวางเลอะเทอะอย่างนี้ เราก็แตะแล้วเราก็ขยับเอาเองนะครับ เรียงเอาเองนะครับ โอเค มีบางอันที่ อ่า ลบพื้นหลังเนี่ยเขาล็อกไว้นะครับ ก็ ก็ช่างเขา ผ่านแล้วกัน ต่อไป หมดหรือยัง อ่ะ หมดแล้วนะครับ ต่อไป เอ ไอ อันนี้เสียตังค์นะครับ ข้อความรูปภาพ อ่ะ โอเค ก็คือเอารูปมาแล้วก็ใส่ข้อความนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอลองอีกที เพื่อความชัวร์ ผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวเลือกรูปสักอันนึงนะครับ Digital Art อ่ะ เลือกรูป รูปนี้แล้วกัน ยังไงต่อ ใส่ข้อความ ก็เหมือนเอารูปมาแต่งต่อนี่นะ อธิบายชนิดของข้อความที่คุณต้องการสร้างเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ให้เพิ่มวลี โอเค เอ ไอ Text เหรอ ผมขอลองแล้วกัน ห้าห้าห้าดิ โอเค อ๋อ ก็เลือกข้อความแปะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ออกเลย คิดว่าจะมีอะไรแหวกแนวนะครับ โถเอ้ย นะฮะ ต่อไป พื้นหลังยอดนิยมนะครับ ก็คือเราเปิด เราเลือกพื้นหลังอะที่เป็นสีมาเลยนะครับ ลองเลือกสักสีแล้วกันนะ โอเคเนี่ย เห็นไหมครับ พอปิดโฆษณา มันก็จะเป็นไซต์มาให้เราเล่นเลยครับ แล้วก็เลือกรูปหรือว่าเลือกเครื่องมือมาตัดต่อมาตกแต่งภาพได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวขอลองออกก่อน ลองเป็นแบบว่าพื้นหลังเนี่ยก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะ ลองพาสเทล ผมว่ามันน่าจะล็อกไว้เยอะ อ้าว อันนี้ไม่ล็อกเหรอ ลองเปิดสิ มีตัวฟรีให้เราเล่นนะครับ นี่ ก็จะมี background นะครับ โอเค ก็มีฟรีเยอะอยู่ต่อไป smart นะครับ ก็เป็นเครื่องมือเครื่องเล่นเพิ่ม เพิ่มเติมนะครับ เนี่ย ก็จะทำรูปให้มันเป็นประมาณนี้นะครับ มีแบบร่างแต่งตัวสีผม แต่งเติมใบหน้า ทรงผม อันนี้ผมเล่นบ่อยแล้ว อ่ะ ลอง ลองให้ดูสักอันหนึ่งสมมติ อันนี้ ใช้กับรูปตัวเองแล้วกัน อ่า เห็นไหม ก็จะมีเส้นแบบนี้ครับ โอ้โห ใช้ฟรีได้อันเดียว โอ้ งกจัง เนี่ยครับ เห็นไหม แวว เฮ้ย นี่ คุณมีประกันชีวิตดีๆ สัก สักตัวหรือยัง นี่ ผมเหมือนขายประกันมากเลย เออ น่ารักดี น่ารักดีทุกคน เออ น่ารักดี ใช้ได้ว่ะ นี่ครับ แล้วก็เซฟ ได้ได้ได้ เท่ดี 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 เนี่ย อ่ะ ชอบก็เซฟไป เห็นไหม <laughs> ผมว่าเท่ดี โอเค ลองเล่นดูครับ ลองเลือกแล้วก็เล่นดูไม่มีอะไรหรอกนะครับ แล้วก็ replay replay ก็คือเคยสอนไป อี พี ศูนย์แหละ มันก็คือการ เอ่อ แต่งรูปแบบที่เขาทำมาให้เราดู อ่ะ ลองให้ดูอันนี้แล้วกัน ตัดพื้นหลัง รูปตัวเองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ next อย่างเดียวเลยข้างล่าง ใช้ฟิลเตอร์เดียวกับเขา next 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 เห็นปะ แล้วก็เลือกอันที่ไม่มีมงกุฎมันเป็นแท็กติกนะครับ เปลี่ยนอันไปได้จบๆนะครับ อ่าโอเคเนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเลย โอเค จบตรงนี้ไปนะฮะ หมดยัง replay แล้ว อ่าหมดแล้วครับ อันนี้หมวดของ อ่าตรงกลางนะครับ ก็คือการสร้างนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากโฆษณานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ support ผมได้นะครับ เพียงแค่กดลิงก์นะครับ ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมจากที่เพื่อนๆซื้อจากลิงก์ผมนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ถ้าถ้าเป็น YouTube Short นะครับคำอธิบายอยู่ตรงนี้ หรือว่าคอมเมนต์ก็จะมีนะครับ ผมก็แปะไว้สองที่เลยนะฮะ ก็จะมีเนี่ยพวกสั่งซื้อสินค้าแบบนี้นะครับก็เป็นเสื้อชุดกีฬาจาก Shopee จาก Lazada นะครับ เก็บคูปองส่วนลด แล้วก็ส่งฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอป้ายยาเป็นพวกบัตรเครดิตแล้วกันนะครับ สวัสดี อ่าถ้าอยากจะสมัครบัตรเครดิตนะครับ ผมก็ทำไว้นะครับ นี่มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งกรุงศรีนะครับ Citibank เค ที ซี ยู โอ บี ที ที บี นะครับ เดี๋ยวขอป้ายยาเป็นตัว โซแฟตแล้วกันนะครับ เป็นบัตรกดเงินสดของ ที ที บี นะครับ โซแฟช นะฮะ กดเข้าไปมันก็จะเด้งมาหน้าของบัตรให้เราสมัครข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลไปนะฮะ นี่หน้านี้ครับ เขาภูมิใจนำเสนอมากเลยก็คือตอนนี้มีโปรนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อนๆ ถ้ามีหนี้หลายอย่างนะครับ หลายตัวแล้วอยากปิด เพื่อนๆก็มาสมัครตัวนี้ครับ บัตรตัวนี้แล้วก็ กดเงินสดครับ เอาไปโปะหนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็มาเป็นหนี้บัตรก้อนเดียวนะครับ แล้วก้อนนี้ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเป็นเจ้าอื่นก็ตกประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้มันถูกกว่าชาวบ้านนะครับ ส่งใบเดียวหมดเร็วเพราะว่า มันแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆอยากได้แล้วนะครับ ก็สามารถอ่านข้อมูลได้นะครับ มันแบ่งจ่ายรายเดือนได้ด้วยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนได้มีด้วยด้วยนะ เฉพาะ โปรที่เขาร่วมรายการนะครับ ถามดีๆว่าอันไหนร่วมรายการบ้างนะครับ ได้ หกสิบ เดือนล่าสุด iPhone น่ะยังผ่อน หกสิบ เดือนได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับ สมัครก่อน สามสิบเอ็ด มีนาก็ได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่สอง ถูกไปอีก สี่ เดือนนะครับ โอเค เพื่อนๆ เงินเดือน หมื่นห้าพัน สมัครได้นะ อันนี้นะครับ กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่า เออถ้าผมอยากจะใช้โปรนี้ครับ รวบหนี้มา ที ที บี ดอกถูกเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ปรึกษาหน่อยนะครับ ถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมสมัครเลย สมัครให้ผมหน่อยอะไรประมาณนี้ ลองคุยกันดูนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ สวัสดีครับ